คนวาชิตแม้ภายนอกจะดูใจร้อนเพราะเป็นคนธาตุไฟแต่เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตามีความขยันมั่นเพียรสามารถอดทนอดกลั้นกับอะไรได้ดีข้อดีก็คือชอบช่วยเหลือข้อเสียคือทําคุณคนไม่ขึ้นครับทําดีไปคนมักไม่เห็นค่าสําหรับคนวาทิตย์นั้นจะทราบกันดีว่ามักโดนหักหลังอยู่เป็นประจําจริงไหมครับแต่ก็ยังโชคดีที่เป็นคนฉลาดมักไหวตัวทันเสมอ เป็นคนที่มีลาสังหรณ์หรือสัมผัสที่6ค่อนข้างแม่นแต่กับเจ้าความคิดนะครับคิดเยอะคิดมากเป็นคนตรงๆงบอกว่าชอบคือชอบบอกไม่ชอบคือไม่ชอบเลยจริงไหมครับคนอาตย์คู่ที่เข้ากันได้ดีส่วนมากจะเป็นผู้ชายส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนั้นจะต้องมีอะไรที่คล้ายคลึงกันอย่างเช่นมิจริตมีความชอบมีรสนิยมคล้ายๆายกันถึงจะเข้ากันได้ไปด้วยกันได้คนอาทิตย์เป็นคนรู้ผิดชอบรู้บุญคุณกระตัญยูคนชีวิตมกักเจอความลำบากมามากมายแต่กว่าจะประสบความสำเร็จนั้นมักจะใช้เวลาที่ยาวนานกว่าคนอื่น ส่วนเรื่องเงนทองขอเตือนคนวอาทิตย์อย่างหนึ่งนะครับห้ามไปลงทุนทําธุรกิจเป็นหุ้นส่วนกับใครหรือถ้าจะเป็นจริงๆควรจะเลือกตัดสินใจไตรตรองให้ดีเสียก่อนมีหลักฐานเอกสารให้ครบถ้วนทําอะไรจะได้ไม่โดนคดโกงไม่ผิดพลาดบ่อยๆด้วยความหวังดีครับแต่คนวัอาทิตย์คุณเป็นคนเก่งนะครับในชีวิตเนี้ยจะได้ดีก็เพราะตัวคุณเองยิ่งเหนื่อย ยิ่งสาเร็จดวงไม่ตกอับครับมักไม่ค่อยขาดเรื่องเงินทองาะคุณเอาจริงเอาจังทางด้านการงานคนวาทิ์ถือว่ามีโชคทางด้านนี้เลยครับเป็นคนที่ดวงแข็งตกอับหรือชีวิตติดขัดได้ไม่นานครับเดี๋ยวก็กลับมาดีขึ้นแต่ให้ระวังการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายไม่ค่อยคิดก็มีเยอะเนาะธรรมดา, <S <S มดาเก็บเงินเอาไว้ครับสักวันต้องได้ใช้แน่นอนจุดที่โดดเด่นของคนวาทิตย์นะครับคือคําพูดคํามั่นสัญญาคือเป็นคนที่พูดอะไรแล้วต้องทําให้ได้จริงไหมครับคนวายทิศ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่เกลียดคนที่ผิดสัญญามากที่สุดเกลียดคนชอบโกหกที่สุดทางแก้ที่ดีก็คือคุณไม่ต้องไปสัญญากับใครนะครับจะดีที่สุดซึ่งคนราทิ์นั้นอนาคตไม่ลําบากลักษณะดีครับอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมักจะได้ดีกว่าคนที่อยู่ในประเทศบ้านเกิดมักจะได้ดีกว่านะครับแต่โดยรวมแล้วก็คือคนราทิ์นั้นไม่ขาดทรัพย์หาเงินเก่งหาทรัพย์เก่งระวังแค่เรื่องการใช้จ่ายก็พอครับหากคุณมีเสื้อผ้ากระเป๋าหรือของใช้ต่าง ที่เป็นสีทองสีเขียวสีครีมใดๆก็ดีนะครับจะช่วยเสริมโชคทางด้านการเงินให้กับคุณดียิ่งขึ้นครับเมืเ่องอเห็นหลายคนเลยที่เป็นคนวันอาทิตย์และมีแฟนวันอังคารเป็นแฟนก็อาจจะอารมณ์ร้อนคล้ายๆกันแต่เป็นคู่รักก็พอไปกันได้ครับแต่สําหรับคนที่ไม่ใช่คู่รักทางด้านการทําธรุรกิจตีกเลียกคนวันอังคารน,นะครับคนวันอาทิตย์ทาบุญอะไรดีถึงจะดวงขึ้นดวงเฮงดวงปังทําบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างครับเช่นหลอดไฟทูบเทียน ซึ่งเป็นการส่งเสริมบารมีให้คนวารทิ์เพราะแสงสว่างจะนำพาสิ่งที่ดีดมาให้กับชีวิตคุณครับช่วงชีวิตที่คนวาทิตมีโอกาสปังควรเร่งกอบโกยก็คืออายุ22-26ปีและอายุระหว่าง29-32ปีหลังจากนั้นจะเป็นอายุ38-49ปีครับและสุดท้ายจะเป็นช่วงระหว่าง59-65ปีจะเป็นช่วงที่ทำอะไรก็จะขึ้นจะเหงจะปังอดทนรอคอยความสาเร็จได้ขอโชคดีครับคนวาระทิ์